พูดถึงค้อน มาถึงอีกกรณีหนึ่งนี่ก็ค้อน
ค่ะ
คือเมื่อคืนตำรวจไปจับชายใบ้ ชายใบ้นี่ก็ถือค้อนแล้วก็ไล่ทุบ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 รถในบ้าน
ค่ะ
รถบรรญาติทุบให้หมด หลังจาก ดื่มสุรา เสร็จแล้วก็สูบกัญชา
ค่ะ
ไม่ใช่ยาเสพติดทั้งคู่เนาะ
ค่ะ
ไม่ใช่หรอกก็สูบกัญชาเสร็จปั๊บคราวนี้เกิดอาการคลุ้มคลั่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกยังไงตอนไปถึงคุยกับชายใบ้
โอ้เขาบอกว่าพยายามสื่อสารกัน
อ๋อ
สื่อสารเพื่อให้สงบสติอารมณ์แล้วปรากฏว่าชายใบ้อารมณ์ดีขึ้น
อ่ะเดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อย
เขามีอาการยังไงบ้างพี่
เนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่ สภ.เมืองตราดนะเห็นไหมเขาก็เข้าไปคุมตัวนายธำรงศักดิ์อายุ
ค่ะ
42 ปีเป็นชายใบ้ แล้วก็ยึดค้อน ของกลางที่ใช้ก่อเหตุ ก็ ภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้คือ เหมือนเอานิ้วเนี่ยชี้หน้าเข้ามาในบ้านเห็นไหมเขาจะคงจะมีญาติมีอะไรของเขาที่อยู่ในบ้านเขาก็ชี้มาแล้วก็
ค่ะ
เหมือนจะฟ้องอะไรสักอย่างเหมือนโวยวายแต่เนื่องจากเป็นชายใบ้เราก็จับใจความไม่ได้หรอกว่าอยากจะบอกอะไรแต่พอก่อเหตุตำรวจเขาก็ต้องจับกุมไปตามนั้นเพราะมันเป็นความผิดที่มันเกิดขึ้นแล้ว
ใช่
หลังจากญาติเขานี่แหละเป็นคนที่โทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่โทรศัพท์มือถือยังอยู่ในมือเลย
ค่ะ
โทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่บอกช่วยมาระงับเหตุหน่อยเดี๋ยวมันจะมีอะไรเนี่ยที่มันมากไปกว่าไปทำลายข้าวของ
นี่ชู2นิ้วด้วยชู2นิ้วเพราะอะไร
คุยกันรู้เรื่องแล้วใช่ไหมล่ะ
คือตำรวจเนี่ยพยายามจะสื่อสารกับชายใบ้เพื่อใจะเย็นๆนะสงบสติอารมณ์เขาก็อารมณ์ดีขึ้นแล้วก็เลยไหนๆตำรวจมาขอถ่ายรูปกับตำรวจหน่อยนี่โอบกันเลยโอบตำรวจแล้วขอ action ชู2นิ้วเห็นไหมคะนี่
สู้ๆพี่สาวเนี่ยเล่าให้ตำรวจฟังแบบนี้ กำลังนั่งอยู่ในบ้านกับลูกสาว น้องชายดื่มเหล้ามาจากข้างนอกน้องชายก็คือ คนก่อเหตุเนี่ย
ค่ะ
ดื่มเหล้ามาจากข้างนอก แล้วก็สูบกัญชามาด้วย พอถึงบ้านก็เริ่มอาละวาดตะโกนไม่เป็นคำ ด่าตนด่าลูกสาวจากนั้นก็เดินไปหยิบค้อน มาทุบรถจักรยานยนต์เดินเข้ามาต่อยตนเองก็คือตัวพี่สาว
ค่ะ
ลูกสาวเขาก็มาช่วย แล้วก็แจ้งตำรวจอยากให้คือไม่ได้อยากให้ดำเนินคดีอะไรรุนแรงอยากให้คุณตำรวจเนี่ยเอาน้องไปขังไว้สักคืนหนึ่งได้ไหมให้มันสงบสติอารมณ์ก่อนแต่ตำรวจปฏิเสธบอกทำไม่ได้
ค่ะ
เพราะมันก็เจอข้อหาเมาอาละวาดมันก็ต้องว่ากันไปตามตัวบทกฎหมายไม่ใช่จับไปขังคุกคืนหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะเอาออกมาดังนั้นเนี่ยเขาก็พาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักแล้วเดี๋ยวสั่งเมาก็จะรีบกลับบ้านนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวให้ทางบ้านเขาไปรับตัวกลับบ้าน
อันนี้ก็คือเสพกัญชาด้วยใช่ไหมนอกเหนือจากเมาก็เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะเอากลับเข้ามาอยู่ในบัญชียาเสพติดอีกแล้วนะเรื่องของกัญชา
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ